ทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กับเว็บ ID เทพนะครับผมก่อนอื่นขอเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับและตอนนี้นะครับทางเว็บมีโปรโมชั่นเติมคูณ2นะครับเติม100ได้200เติม500ได้1,000นะครับเติมเท่าไหร่ได้2เท่านะครับผมก็อย่าลืมมาเติมกันนะครับหมดเขตวันที่31กรกฎาคมนะครับหรือว่าเดือนหน้านั่นเองวิธีการเติมนะครับเข้ามาที่เติมเงินแล้วก็เลือกด้วย True Wallet นะครับจากนั้นนะครับเราก็โอน Wallet นะครับให้กับเบอร์นี้นะครับแล้วไม่ต้องใส่เลขอ้างอิงข้างล่างนะครับผมใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราโอน
Okay.
Wallet ไปนะครับใส่ตรงนี้เลยจะได้ไม่เป็นการจำง่ายมากกว่านะครับดีกว่าใส่เลขอ้างอิงนะครับผมและนี่นะครับผมเติมมาแค่200ครับแต่ว่าได้เป็น400บาทเลยวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นตู้ Freefire หันษานะครับของเพียบเลยนะครับไม่มีคำว่าเกลือนะครับตู้นี้สังเกตดูนะครับจะในของรางวัลนะครับจะไม่มีคำว่าเกลือเลยนะจะมีแค่ได้พวก ID นะครับแล้วก็พวกค่าแล้วก็บัตร Garena นะครับผมแล้วก็จะมีเครดิตที่สามารถสุ่มใหม่ได้อีกครั้งนะครับบอกเลยว่าสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับสุ่มไป2รอบเมื่อกี้นะครับได้เครดิตล้วนๆเลยแต่อุ้ยโอ้โหรอบนี้ได้344เพชรนะครับเพิ่งสุ่มไปแค่3รอบเองอะทุกคนโอเคเดี๋ยวรอบนี้เราจะมากดเพิ่มโอกาสคูณ2นะครับยิ่งกดเพิ่มโอกาสนะครับของรางวัลก็จะยิ่งได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็วันนี้ผมลองกดคูณ2ดูนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมมา ดูนะครับสังเกตดูเลยไม่มีคำว่าเกลือนะครับสุ่มได้เรื่อยๆนะครับทุกคน ยังไงฮะยังไง เฮ้ย โอ้โหได้68เพชรนะครับโอเคเดี๋ยวกดอีกรอบก็แล้วกันนะครับก็กดใช้เป็นเพิ่มโอกาสคูณ2เหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ยังไงครับเริ่มช้าแล้วเริ่มช้าแล้วเฮ้ยโอ้โหได้ 3,697 เพชรโอ้โหคุ้มจัดนะฮะเว็บนี้ไม่มีคำว่าเกลือก็สนใจก็ทุกคนมาสุ่มเลยนะครับผมแนะนำและนี่ก็คือของรางวัลนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเข้า ID นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเข้าจริงๆหรือเปล่า
เห็นไหมครับทุกคนเพชร 3,921 เพชรนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับแนะนำนะครับเว็บ ID เทพนะครับผม
อยากให้พี่เค้กแต่งตัวผู้หญิงสายเติมไปแอคอะ FC พี่เค้กจากหนูเมจิโสดค่ะ โอ้ คนกดไลค์153 แล้วก็คอมเมนต์ตอบกลับ 22 นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นดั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 นนะฮะ โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะ เดี๋ยวพี่จัดให้ก็แล้วกันนะครับ จากน้องหนูเมจิโสดค่ะ โอเคครับผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องของ Cakexi กันอีกเช่นเคย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 3ถึงตี 4แล้วนะครับผมฝนก็ยังไม่หยุดตกนะ ทีแรกผมคิดอยู่ว่าผมจะทำคลิปดีไหมคือเสียงฝนอ่ะฝนมันตกหนักมาก แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมหรือเปล่า แต่ว่าก็เดี๋ยวทำคลิปดีกว่า เดี๋ยวคนดูรอนานนะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวจะลงเป็นวันนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมได้เขาเรียกว่าคอนเทนต์ใหม่นะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ทำตามใจคนดูนะครับที่มาคอมเมนต์แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะ ผมทำตามที่เป็นคอมเมนต์ที่ดีๆนะอันไหนที่เกรียนๆอ่ะผมไม่ทำนะครับผมแล้วก็ใครที่แบบดันเยอะนะครับโดนดันเยอะกดไลค์เยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะหยิบมาเป็นคอนเทนต์นะครับผมแล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้เครดิตกับคอมเมนต์นั้นนะครับอย่างเช่นหนูเมจิโสดค่ะเมื่อกี้นะก็ได้ออกคลิปพี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงสายเติมนะไปแอคนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ทุกคนผมแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่งตัวมาเรียบร้อยก็จะเป็นตัวละครโมโคนะไม่รู้ว่าแต่งตัวแบบเนี้ยมันตึงหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมว่ามันก็น่าจะตึงแหละนะผมก็ชอบผู้หญิงแต่งตัวสไตล์แบบเนี้ยดูดุดีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเข้าโซนไปแล้วจะมีผู้ชายมาม่อเราหรือเปล่านะครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีท่าแรงแกนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม บอกเลยว่ามันจัดแน่เข้าโซนรอบนี้ โป้งลังโป้งลังโป้งลัง นี่ครับผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงครับยังไงครับเอ้ยมีคนแต่งตัวแบบทรงคล้ายๆจะตึงเหมือนเราเลยนะมิจังนะครับเอ้ยมีผู้ชายเดินมาแล้วทุกคนผู้ชายเดินมาแล้วแอคไปก่อนทีนึงพี่เค้กเอ้ย อะไรครับเนี่ยตีหัวให้นะเอ้ยมีคนรู้จักเราด้วยนี่ขนาดผมตั้งชื่อเป็น C4 แล้วนะเขายังรู้ว่าเป็นผมอีกอะ เกิดร้องไห้แบบ ดูทุกคลิปนี่อย่างเอา JFC ทุกคนแง่แง่พิมพ์แง่ <laughs> แง่ทำไมวะ <laughs> อย่างหายเดี๋ยวแป๊บนึงทำคลิปอยู่อย่าเพิ่งแอดมา นี่ให้หัวใจก่อนละกัน ให้หัวใจ FC นะครับขอแอคหน่อยครับโอเคจัดไปแอคก็แอคนะครับไหนๆก็เจอ FC แล้วนะฮะไอ้ผมอ่านน้องเขาไม่ทันอ่ะนี่แอคแอคแอค มาแล้วเจอคนแอคแล้วขอธงหน่อย ขอธงเลยเหรอไวไปเปล่าอะเอาก็เอานะไหนๆก็เจอ FC แล้วนะครับทุกคน จัดไปเลยละกัน นี่ก็ถ่ายแรงแกนด้วย เว้ยเข้ามาห้องแรกก็เจอ FC เลยนะฮะ ช่างเป็นอะไรที่โชคดีจริงๆเจอคนรู้จักสักทีเว้ยนี่ขนาดตั้งชื่อเป็น C4 แล้วเนี่ยมีคนรู้จักผมด้วยทุกคน ดีใจจังเลย <laughs> มีคนรู้จักผมแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะ เพิ่มห้องต่อมาฮะยังไงครับผมโอ้โห สายเติมจัดนะมีคนสายเติมเฮ้ยมีคนกด ขำใส่เราเฉยอะทุกคน เขากดท่าขำใส่เราฮะเอ้ยมายืน น่ารักเอ้ยมีคนชมว่าน่ารักด้วย เป็นไงจะเขินทำไมมึงเป็นผู้ชาย <laughs> อ่ะชมแล้วก็เดินหนีท้อว่ะ สงสัยเราไม่ตึง เจอกันไวไวเกินใครอ่ะอย่าบอกนะคนห้องเมื่อกี้ใช่เหรอผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ดูชื่อเขานะครับเจออีกแล้วเหรอ ใช่เหรอ ไม่น่าจะใช่มั้ง เดินหนีก่อนละกันเฮ้ยทุกคนโซนแบบมี21คนเลยอะโคตรเยอะ นี่ทุกคนเราแอคตรงนี้แล้วแอคตรงนี้แหละ ฟึบ นี่ แพนางฟ้าแพนางฟ้าก็มา ฟึบ นี่ ไม่น่ามาขายเป็นกระเทย อะไรครับเนี่ยเขาคุยอะไรกันครับแก๊งนั้นทุกคนทุกคนทุกคนแก๊งนี้เขาแบบเขามุงอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะเฮ้ยไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะอันนี้แต่งตัวตึงตาม FC ขอมาแล้วเนี่ยหรือว่าผมแต่งตัวไม่ตึงวะ ผมว่ามันก็ตึงอยู่แหละ แต่เขาก็แบบเขาก็เก็บทรงแหละ <laughs> ปลอบใจตัวเองยังไม่มีใครมาเลยอ่ะอ่ะ ท่านี้เป็นท่าเรียกมังกรเรียกร้องความสนใจนะเอาแบบเอามังกรไปบินใส่กลุ่มเขานะเป็นไง เอ้ยมีคนมาเต้นด้วยแล้วนี่มันเป็นสูตรนะเป็นเทคนิคมายืนโล่งๆคนเดียวแล้วก็แอคนะครับผมเดี๋ยวสักหน่อยก็มีคนเดินมาแอคใส่เราด้วยนะฮะ อี ห้องโชว์ของเอ้ย คนนี้เขามีAKมังกรด้วยแล้วมีลูกซองมังกรหรือเปล่า อ้าวไม่น่ามีนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราแอคกับท่าที่เขามีก็แล้วกันนะครับ เอ้ยเขามีสกา เอ้ยเฮ้ยทุกคนห้องเริ่มเหลือ16คนแล้ว เดี๋ยวเราเอาให้ครบท่าก่อนสกา มาแล้ว สกามาแล้วท่าสุดท้ายยัง ไม่สุดยังไม่สุดเหลืออีกท่านี้ นี่ถ่ายรูปด้วยถ่ายแกนเฮ้ยเขาย่อเลยว่ะทุกคนเขาเห็นแรงแกนเขาย่อเลยว่ะถ่ายแกนนี่ขำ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  กดท่าแชมป์ไปก่อนเฮ้ยเขามีท่าแชมป์อ่ะเจ็ด ท่าแชมป์อ่ะทุกคน เสียดายผมแพ้ทุกคนผมแพ้จริงๆผมก็ไม่ได้แบบจัดตี้ตึงๆมานะจัดเล่นกับพวกพี่ขำๆนะก็แต่ว่าไม่แพ้เฉยเลย <laughs> อย่างฮาเลยทุกคนเล่นกับพี่โน้ตพี่เติ้ลนะหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับผม เดี๋ยวให้เขาก่อนละกัน เฮ้ยห้องที่3เฮ้ยมีคนแต่งตัวคล้ายๆเราเลยอ่ะทุกคนดูดิเจอฝาแฝดฝาแฝด กางเกงไม่เหมือนนะเฮ้ยมันเกือบจะเหมือนทุกๆอย่างเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมผมว่าแล้วคนตึงๆเขาจะต้องแต่งตัวแบบนี้นะเห็นไหมเห็นไหมแต่งตัวเหมือนเราเลยเอ้าเขาเดินหนี เฮ้ย เขาเดินหนีเฉยเลยร้องไห้ใส่ละกัน เขาเดินหนีเราอ่ะ เขาชื่ออะไรอ่ะ เจ็ดยับอีโซนเหรอ เดี๋ยวเราลองมางอเขาอีกรอบหนึ่ง
Okay.
เราคือฝาแฝดเธอนะ โคตรเหมือนตรงเสื้อทรงผมแว่นตาและรองเท้าไม่เหมือนแค่กางเกงอย่างเดียวนี่แฝดแฝด
ใช่ใช่
<laughs> แคนดังแคนดังก็มา น่ารัก เขาไม่เดินหนีเราแล้วทุกคนเขาไม่เดินหนีเราแล้ว นี่ให้หัวใจทีหนึ่งเนี่ยแคนดังแคนไหนอะนี่ไม่ดังหรอกค่ะ <laughs> เฮ้ยเขาเต้นเขาเต้นนี่เต้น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 เขาเฮ้ยมีคนแอคมีคนแอค แอคสาวอ่ะทุกคนมีคนแอคสาวอ่ะ แอคสาวอ่ะ เอ๊ะแอ็กสาวก็เอาเบาๆไปก่อน สกาไปก่อนละกันเฮ้ยฝั่งนู้นก็มีคนแอค AK เฮ้ย AK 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 อ่ะเต้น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 เอ๊ นี่นะคนมังกร ลูกซองมังกรมาแล้วลูกซองมังกรมาแล้วเอาแล้วมีคนกดเหมือนเราเลยโมจิไก่ เฮ้ยเขาจะวัดท่ากับเรานะฮะ อี เฮ้ยทุกคน เขามาวัดท่าวัดท่า ปักเอ๊ะปักว่ะ เฮ้ยเขารู้เขารู้เขารู้อ่ะปักกับเขาก่อนละกัน มาดีมาดีมายืนเรียงกันเรียงกันนี่เรียงกันเรียงกัน ยืนเรียงกันยืนเรียงกัน เขาจะมาไหมอ้าวไม่มา <laughs> ไม่มาทุกคนเขาไม่มาเขาไม่มาเอ้ยเขา อะไรวะ เออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Okay.
อ่ะหนึ่งสองสาม นี่ปงลังปงลังปงลัง <laughs> เกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยวอะไรกันเลย นี่เท่มาก เช็ดเช็ดก็มา อี เดี๋ยวเฉลยก่อนเดี๋ยวขอหาว่าแบบทรงผัวแบกนะจริงๆผมเป็นผู้ชายนี่ผมเป็นชายผมเป็นชาย <laughs> ผมเป็นชาย <laughs> ก็ร้องไห้เลยทุกคน <laughs> ก็ร้องไห้เลยอะข่าวพี่เค้กไหม เฮ้ยมีคนรู้จักผมอีกแล้ว <laughs> ดีใจว่ะ ดีใจดีใจใช่ฮะ <laughs> ในที่สุดคลิปนี้ผมก็เจอคนรู้จักผมสักทีช่างเป็นอะไรที่ดีจริงๆ FC นี่ย่อให้เลยนี่ย่อให้ FC เป็นไงมีใครย่อให้ FC แบบผมเปล่าแค่นั้นแหละเอาหัวใจไปเอาหัวใจไปนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้ผมอ่ะตี 4ก็นะฝันดีอ่ะ FC ตามขอบคุณครับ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 ไปแล้วเด้อไม่มีคนให้หัวใจเราด้วยให้ดอกไม้ให้หัวใจปักหน่อยขอถ่ายรูปบนรู้จัก เฮ้ยมันเกือบดีละ จบละ ปักหน่อยปักให้ผู้สาวกันแล้วกัน คนดังคนดังก็มาไม่ดังหรอกขนาดคนนี้ยังไม่รู้จักเฮ้ยเขาไปแล้วนะเห็นไหม มาครับทุกคนห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็บอกทุกคนไว้ก่อนนะถ้าอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไหนที่คนแบบดันเยอะๆนะครับผมก็จะหยิบเอามานะครับแล้วก็เอาคอมเมนต์นั้นออกคลิปด้วยนะครับผมแต่ว่าขอให้เป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่เกรียนนะครับผมนะใครแบบคอมเมนต์เกรียนๆอันนี้ผมก็ไม่เอานะฮะก็อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปครับผมมาทุกคนเฮ้ยแต่ว่าห้องนี้ทำไมคนน้อยจังเฮ้ยน้อยๆแบบนี้นี่แหละจะได้ปิดคลิปไวๆขอแอคไปก่อนท่าหนึ่งฟืบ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 เฮ้ยเหลือ9คนแล้วทุกคนเฮ้ยมันเหลือน้อยจังวะไปละไปหมดละไปหมดละเฮ้ยมีคนแบบใส่หมวก F ด้วยอ่ะโอเคเขาต้องมีปักธงแน่ๆเลย แอคไปก่อนละกัน แอคใส่หมวก F ครับผม นี่แอคใส่หมวก F เฮ้ย เฮ้ยเอาย่อตามน้ำไปก่อนตามน้ำไปก่อน <laughs> ตามน้ำไปเรียบร้อยหนี น่าจะกลัวผมปักธงสวนนะดูทรงละเนี่ยทุกคนดูดิเขาออกไปเลยอะธงหาย <laughs> อย่างฮาเลยคนแบบนี้น่าจะเป็นแบบว่ากล้าทำคนอื่นแต่ไม่กล้าให้คนอื่นมาทำตัวเองอะไรประมาณเนี้ย ไม่สดเลยไม่สดเลยเฮ้ยคนหมดละเปลี่ยนห้องก่อน ทุกคนผมว่าเมื่อกี้ห้องน่าจะบั๊กนะเพราะว่าห้องเมื่อกี้คนไม่ถึง10คนเลยนะแล้วก็หมดอะปกติห้องมันจะต้องแบบ89คนเจอคนนี้อีกแล้ว <laughs> น่าใช่นะคนเดิมน่าใช่จริงด้วยโอ้โหคนนี้น่าจะเหงานะเข้าโซนโคตรบ่อยเลยนี่นะทุกคนถ้าห้องโซนปกติเนี่ยมันจะประมาณ20กว่าคนนะเดี๋ยวเราเอาห้องนี้ก็แล้วกันนะเขาก็เจอเราบ่อยจริงๆนะคนนี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าโล่งดีนะครับผมนี่ถ้าเจอหมวกเอฟคนเมื่อกี้นี่บันเทิงเลยผมบอกเลย <laughs> อยู่ยังขำเขาไม่หยุดเลยปักธงแล้วก็หนีสงสัยกลัวโดนผมปักธงแล้วก็ถ่ายแกนใส่ผมกล้าพูดอะเอาดิถ้าเขาไม่กลัวเขาไม่ออกหรอกแค่นั้นแหละ เสียดายปักธงช้าไปหน่อยกำลังแบบอ่อยให้เขาดีใจไง <laughs> มาทุกคนเฮ้ยมีคนจีบกันตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่า ปล่อยให้เขาจีบกันไปแล้วมีคนเล่นค้อนด้วยใครวะเชดปาดคอด้วยทำไมต้องเถื่อนเถื่อนจังเลยค่ะเถื่อนจังเลยค่ะลูกพี่ปังปังปัง ทำไมเฮ้ยบูย่าวอ่ะ นี่ยกมือยกมือด้วยเหมือนกัน <laughs> เขาก็ยกมือผมก็ยกมือนะฮะ เอากรอบแกนมานี่ผมว่าไม่มีใครกล้ามาขิงใส่เลยเอาจริงๆเขาฟันเราแล้วนะฮะสักหน่อย นั่นไงเตะเยเก้เตะว่ะ นี่ป้องกันได้ตั้งการ์ด ด้วยสกา <laughs> ไปอะไรอะไรอะไรครับอะไรครับ <laughs> อะไรครับยังไม่หมดยังไม่หมดนี่พนมมือท่องมนต์ไล่ผี ไปซะไปซะ นี่เช็ดคอ เช็ดคอว่ะอะไรอีกทุกคนแล้วก็มังกรนะท่าสุดท้าย เขาขิงสาวอ่ะเขาแอคสาวอ่ะเขาแอคใส่ผมโชว์สาว มีคนมาคานหัวโคตรโต มาแล้วมาแล้วคนถือค้อนมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วใครเข้ามาคานใส่ผมเนี่ยเยอะเกิน อะไรครับเนี่ยฮ่าฮ่า อะไรครับเนี่ย มาเต้นใส่ผมเฉยเลยปัดคอว่ะปัดคองี้ก็ปักธงเลยละกันตรงนี้ละกันนะฮะ นี่ภาษาหัวโตภาษาหัว โตเหมือนรู้งานเหมือนรู้งาน เหมือนรู้งาน นี่ถ่ายแรงแกนแค่นั้นแหละ ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ยบูย่าว่ะ นี่บูย่าพี่สาวผมผู้ชายเด้อผมผู้ชายเด้อ นี่ผมผู้ชาย <laughs> น่าจะตกใจอยู่ มานี่ เฮ้มานี่วะ ไปไหนครับไปไหนครับเดี๋ยวผมตามเขาไปก่อน ปึ๊บ โอเคทุกคนก็ปิดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะฮะแล้วก็ถ้าใครคอมเมนต์คนดันเยอะๆนะครับเดี๋ยวก็จะเอาคอมเมนต์นั้นมาออกคลิปด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ